นี่เราอยู่ที่ Yellowstone
ดื่ม น้ำ
ดื่มน้ำ
ไลจี น้ำไลจี
น้ำลิ้นจี่
อะไร ลิ้นจี่
Ah.
นุ้ยกำลังทำอาหาร เราอยู่ที่ Yellowstone ในวันที่ท้องฟ้าแจ่มใส มีเพื่อนบ้าน
Out there is Lake Yellowstone.
ฝั่งนั้นจะเป็นฝั่งเหนือ Yellowstone
แม่น้ำ
เอาแม่น้ำ Yellowstone อันนี้ก็เป็น
บ้าน ที่รักโน
เต็นท์คืนนี้ อันนั้นก็จะเป็นเต็นท์ของลุงเบียวกับคุณนุ้ย
บ้าน ลุงบิลพี่นุ้ยลุงบิลนุ้ย
Tonight, how about the temperature tonight? Maybe
Tonight be about
40
40, it'd be 8, maybe ha Celsius. Ha
5 องศา
6 Celsius.
พอดีกับอยู่บนยอดเขาของเชียงใหม่เชียงราย <laughs> และรอบๆก็จะเป็น เพื่อนบ้านที่เขาก็มาเช่าเต็นท์เหมือนกัน ลุงเบียว how much it cost for one area?
11 บาท
18 ดอลลาร์
11 11
11 ดอลลาร์
11 ดอลลาร์สำหรับ
Because ลุงบิล
for
แก่
พอผู้ที่มีอายุเกิน
Half price.
But is the general
$20 one night.
ถ้าเป็นคนทั่วไปเนี่ย พัก campground นี้ก็คนละ 20 ดอลลาร์ นะก็ประหยัดประหยัดกว่าที่จะไป พักตามโรงแรมคืนนึงก็จะตก50อย่างถูก 60 70 80 ต่อห้องบางทีบางแห่งก็100 ดอลลาร์ขึ้นไปเลยนะ อันนี้ก็ มีพกเต็นท์พกอะไรมาพึ่งตัวเอง แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ไกลๆทางนู้น นะนี่ก็มีต้นสนเป็นเพื่อน อากาศคืนนี้ก็ประมาณ 5 องศาเท่านั้นเอง
Oh wow, already, huh?